พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ มีแม่ๆท่านไหนที่ต้องการสร้างความมั่นใจ หรือต้องการแสดงความเป็นตนเอง เพื่อให้มีความแตกต่างและมีความสง่ากันบ้างไหมคะ วันนี้ค่ะทางเรามีตัวช่วยดีๆ ที่เป็นได้ทั้งเครื่องประดับไว้สำหรับใส่ติดตัว และยังเป็นเครื่องประดับที่มาพร้อมความหมายดีๆของพลอยอีกด้วย กับสร้อยข้อมือและแหวนพลอยทรงลี และเดี๋ยวเรามาดูกันที่สร้อยข้อมือก่อนเลยนะคะสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้ค่ะ จะมาเป็นลักษณะของพลอยที่ถูกเจียระไนเป็นทรงรีแบบนี้เลยค่ะ พลอยคัดเนื้อมาให้ทุกเม็ดเลยนะคะ เป็นพลอยสีเขียวสดค่ะ และมีความสม่ำเสมอ ฝังลงบนตัวเรือนงานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราชเลยค่ะ โดยสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ จะมาพร้อมขนาดที่โอบรับกับข้อมือเราได้อย่างลงตัว เป็นเครื่องประดับที่มีความโดดเด่น แล้วก็มีเอกลักษณ์มากจริงๆค่ะ ส่วนสีเขียวของพลอยนะคะ จะเป็นสีที่หลายๆคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าเป็นสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ให้อีกด้วย และแหวนค่ะ จะออกแบบมาเพื่อให้เข้ากันกับสร้อยข้อมือเลย ฝังพลอยเป็นหนามเตยมาให้อย่างดีมากจริงๆค่ะ ตัวเรือนนะคะ จะมีความเรียบเนียน แล้วก็สวยอร่ามค่ะ สามารถนำไปสวมใส่แทนทองแท้ได้อย่างมั่นใจเลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเราใช้มาตรฐานเดียวกันกับร้านทองเยาวราช และแหวนวงนี้ค่ะ จะชูพลอยมาให้อย่างโดดเด่น พร้อมช่วยให้นิ้วของเรานะคะ ดูเรียวยาว และสร้างความสง่าให้อีกด้วยค่ะ โดยทั้งเซตนี้ค่ะ สามารถนำไปใส่เข้าวัดทำบุญ ใส่กับชุดไทย ชุดผ้าไหมไทย หรือว่าจะนำไปสวมใส่เพื่อออกไปพบปะกลุ่มเพื่อน ก็เหมาะมากจริงๆค่ะ เพราะว่าจะให้ความรู้สึกสง่างาม หรือจะสวมใส่ติดตัวในวันทำงาน ในทุกๆวัน ก็ช่วยเสริมความมั่นใจได้อย่างมากขึ้น หากสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อตามรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สินค้าพร้อมจัดส่งให้ทุกชิ้น มีขนาดให้เลือกครบทุกไซส์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย